เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆน้ำชมซื้อซื้อเลือกใช้กันอีกแล้วนะครับคันนี้ เป็นนิสสันนะครับนิสสันขายกันถูกๆ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นครับท่านใดมองหารถไว้กันแดดกันฝนครับ ส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียนไม่ต้องกลัวเปียกฝนครับคันนี้ สภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ มิติก็คือแอร์ไม่เย็นยางหน้าหลังไม่เท่ากันแล้วก็สีมีตำหนิบ้างครับ แต่ราคานี้ครับเอาไว้เน้นใช้งานกันแดดกันฝนไปจ่ายตลาดครับไม่ต้องหอบกันมาลุงมาลัง จะส่งลูกไปโรงเรียนจะไปทำงานตอนเช้าก็ไม่ต้องกลัวเปียกฝนเข้าทำงานนะครับ รีวิวดูกันรอบๆก่อน หนึ่งหมื่นหกพัน บาทสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยเบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับสามารถติดต่อโดยตรงได้เลย เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้ามีดิฟฟี่ให้ด้วย เล่มมีนะครับ ใช้แก๊สด้วยครับไม่ต้องกลัวเปลืองน้ำมันประหยัด ของเครื่องตามนี้ครับเดิมๆ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเข้าไปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ